เปิดประสบการณ์ ประตูบ้าน
ฮัลโหลครับผม อ๋อเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแล้วครับช่วงนี้ พอดีเพิ่นยากหลาน
ใน นะคะ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเนาะ แต่ว่าพี่ยูก็เขาสอนดี
อ่ะ นะ
ดี
คือตอนนี้ใส่ได้กรอนในประตูใส่ได้แล้วเหลือแค่เจาะ
เจาะร
นะเจาะรูเนาะ
ู
FC เนาะเดี๋ยวเรามารอลุ้นคลิปต่อไปนะ FC
รอลุ้นนะคะ
นะสำหรับคลิปนี้
นี่ค่ะ
อันนี้ก็
ฝากด้วยนะคะ ฝากช่องเฟซ
เกือบแล้วเกือบแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็
วาสนาแฟมิลี่ทีพีคอฟฟี่ในช่องแอนแฟมิลี่นะคะขอบคุณ FC ทุก
ได้แล้วเนาะ
นี่ค่ะ
หลังจากที่นะคะ
ท่านมากค่ะ นะคะขอบคุณ FC ที่สนับสนุนสติ๊กเกอร์นะคะขอบคุณ
ลุ้นมาตั้งนานก็เพิ่งจะได้นะคะ
ตามเนาะ
มากค่ะสวัสดีค่ะ
FC นะคะ
หลังจากที่นะคะ
นุกไปนู่นบอก
ดูพี่ยูมา
สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะ TP
จะไปนู่นน่ะฝากให้น้องเฟิร์นโหลดให้
ก็ เลย
Coffee TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ
ตอนนี้ก็ ได้แล้วนะคะ ตามที่ต้องการแล้วเนาะได้รู้จักแล้วนะคะ
สวัสดี FC
แต่
ได้แล้ว
รอแค่สว่านเจาะรู
ได้แล้ว
ตอนนี้
เนาะ
นี่นะคะก็
สว่านเจาะรูก็นะคะ คงจะนะ
แอดในนะครับตอนนี้
เป็นช่างแล้ว
เป็นช่างนะครับช่างใน
ใช่ช่างมันเถอะตอนนี้นะ
เป็นช่างแล้ว <laughs> เป็นช่างมันเถอะ
ช่างในนะฮะ
โอ้ยไม่ใช่
เรียนรู้วิชาช่างได้อย่างรวดเร็ว
ได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ
เขามีเซลล์ อัจฉริยะมาก
สอนนิดสอนหน่อยก็เข้าใจเนาะ
สอนแป๊บเดียวเขาเป็นเลย ไม่น่าเชื่อนะ
ตอนนี้ก็กำลังนะคะ โอ้เข้าที่เข้าทางนี่ก็ดีแล้วแอดแอนก็จะมานอนที่นี่ว่าเอาเต็นท์มากางนะคะ
โหลดแล้วโหลดแล้ว
นะคะรอลุ้นรอลุ้นนะคะ ตอนนี้กำลัง
มาลุ้นกันต่อนะ ตอนนี้ก็ต่อไฟมาแล้วนะ FC
ตอนนี้ก็ คงจะไม่เหลือบากกว่าแรงเนาะเพราะว่า <laughs> รู้แล้วตอนนี้เป็นทีมช่างแล้ว
เขามั่นใจเลยนะเขาบอกว่า
มั่นใจเลยแล้ว
ไป ใส่กรประตู
เพราะว่าเขาดูมาแล้ว
ใช่เขาดูมาแล้วเขาบอ้ก
เขาดูมาแล ว
แอดในโพธิมั่นใจมาก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะโอ้
อู
แจ๋ว
ได้แล
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
้วต่อไปแค่เหลือแค่
แอดในได้กดไหม
เจาะด้าน
เรียกแอด
ตรงนี้ทำไม
ข้าง
ไนช่วยเหลือด่วน
มืดจัง
เพราะว่าเจาะด้านข้างนี้เรา
ฝากทีแล้วพี่ที่พี่สกินนะคะช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ
วัดดูก่อนเนาะ
ตอนนี้เหลือ
ต้องวัดให้
แอดใน
แค่เจาะรูเนาะ
ดูก่อน
ได้กดไหมมันมืดจัง
นะ
บอก
เมื่อ
เออ
มันมืดบ่
กี้ของพี่ก็มืด
มันทำไมมืดมืด
เมื่อกี้ของพี่ก็มืด
ยังไม่กดเหรอ
โอ้มันมืดจริงๆด้วยยังไม่กด
<laughs> มืดจริงๆด้วย
มาเราจะมาเจาะเนาะ
ลูกศิษย์ของอาจารย์ YouTube นะ ดูครั้งเดียวติดเป็นเลย
นี่คืออาจารย์ YouTube เป็นคนสอนมานะสิ
โอ้โหเขาเรียกว่าดูปุ๊บลงมือทำปั๊บ
เหลือขั้นตอนสุดท้ายใส่ตัวนี้
บ้านเราเหมือนเป็นของทดลองในการให้แอดไนทดลอง
<laughs> โอ้ยทดลองก็ดีแล้วแอดแอน
ไม่แต่ว่าเจ้าของบ้านเต็มใจให้
เต็มใจเนาะ
ครับผม
แอดไนทดลอง
โชว์ฝีมือเลย
เพราะว่าแอดแอนเชื่อมั่นในแอดไนเพราะว่าแอดไนเขามีประสบการณ์
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถไฟฟ้าอะไรเสียนี่เขาก็ช่วย
ขนา
ครับ
ดรถอะไร
ติด ติดกำบังลมอะไรเงี้ยหรือว่ารถอะไรที่เสียนี่เขาก็ซ่อมเอง
อืม ครับเขามีเครื่อง
โอ้ยขนาด
เขามีเครื่องมือ
รถที่ตอนนั้นเนาะ
มือ
เพราะฉะนั้นแอดแอนไว้ใจแต่ถ้าให้แอดเฟื่องมาทำไม่ไว้ใจนะ
ไม่ไว้ใจเลย
ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
เอ๊ะช่างนี้รื้อดีกว่า
ช่างรื้อช่างรื้อ
ใช่ช่างรื้อ
เป็นช่างรื้อเนาะ
อุ้ยรถใครมา
ส่งของ
มาส่งของ
ของ
เป็นไงบ้างพี่นาย
อืม
อ๋อ
นี่นะคะเกือบแล้วเกือบแล้ว
ถ้าไม่มีผมนี่แกะไม่ออกเลยเมื่อกี้ เราวัดก่อนวัดก่อน
อืม
วัดก่อนวัดก่อนให้
คืออยู่
นะ
ตรง
กกอกก็เรียกแอดไปตลอดเลย
ใช่
เดี๋ยวพี่นายต้องแบบนี้ก่อนเนี่ยผมว่า
อืม
เอาปากกาเมจิกมาร์กเอา
อืมเนาะจะได้เป๊ะเป๊ะเด้อ
เอามาก่อน
ใช่
มันที่อยู่นอกหรือในอ่ะเนี่ยนี่เอาต้องเอาอยู่แบบนี้ อยู่แบบนี้ป่ะใช่เอาต้องอยู่แบบนี้
ปกติเขาใช้ตัวไหนเจาะ
แล้วก็ขีดนี้ไว้ก่อน
เราต้องมาดูกันนะฮะ
ปิด ไป
ขีดแถวนี้ไว้
อือฮึ
ประตูนี้ก็เป็นประตูที่กันสนิมกันปลวกกัน
ปิดประตูไปเปิดประตูออกเนาะ
ครับผม
น้ำ
ขีดไว้เจ้าจะ
โอ้
เป็นประตูรุ่นใหม่
อืม
กันหมดทุกอย่างเลยใช่
ใช่เนาะ
กันหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ไหมคะ
อืม
ราคาค่อนข้าง
อืม
สูงนิดนึง
สูง
แพง
สูง
อืม
ราคา
แต่เรา
อืม
สูง
รู้สึกว่าด้านล่างเราจะมีรู
โอ้โหด้านนี้ก็มีร
อืม
อันูนี้คือล้ม
ล้มเหรอ
อืม
ล้มใช่วันนั้น
วันนั้นพายุเข้า
พายุเข้า
พิงไว้แต่ลมพึบ
อ๋อ
แตก
อืม
แตกเลย
เลย แต่ว่าเราสามารถเอากาวมาใส่ได้ไหมคะ
ทนทุกอย่าง ได้
น่าจะได้นะ
เนาะ
ใช้ซิลิโคน
น่าจะได้
มันงอแบบนี้แล้ว
ยิงเนาะ
ได้ไหม
ป่ะเนี่ย
ใช่ได้ได้
ได้ได้เอากาวซิลิโคนเนาะ
นี่ตอนนี้แอดไนก็วัดแล้วนะคะ
เนาะเพราะว่ามันมีรูแล้วมันมีรอยแตกนะครับ
ครับ
FC ในการที่จะเจาะนะคะเจาะ
พอดีลมนะลมพัด
ลมพัดก็มีรอยแตกก็แค่นิดเดียวเนาะ
รูนะคะ
มันจะอยู่ประมาณนี้เนาะนี่มันอยู่ประมาณไหนมันอยู่จุดกลางพอดี
เอามาเบิ่งอีกซะก่อนเด้อย่านมันบ่ถูก
ฮะ
เอาวัด
<chuckles>
ตอนนี้นะคะลูกศิษย์นะคะกำลังเริ่มแล้ว
อีกแล้ว
อือหือ
เราเจาะดิ
เอาอะไรเจาะอ่ะ
คัตเตอร์ขีด
โอ้ประตูนี้ดีมากเลยใช้คัตเตอร์กรีด
เอาน้อยกว่านี้แน่
อ๋อ
นึง
วัตถุหาง่ายมาก
คัตเตอร์แหละขีด
ดู
อุปกรณ์
ดูอาจารย์ยูเขาเอาอะไรเจาะไอ้ไหน
เจ้าก็ต้องหักก็ได้เจ้าแค่เอาออกหน่อยเดียว
อืม
เอา ออกหน่อยเดียวได้หักเอาโอ้โห
เอาลงให้จำไหม
<laughs> โอ้เอาแล้ว
ระวังระวังระวัง
เออนั่นแหละ
เออนั่นละ
มันจะได้มีแรงกด ไอ้นายขูดไปก่อนรอบแรกอย่าเพิ่งลงลึกขูดก่อน
อืม
บากไปก่อนเออจำไปก่อน
หรือว่าเขาอัน
ไม่น่าเชื่อนะ
นั่นแหละได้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 
อืม
ว้า
นั่นแหละ
ว่าบ้านแอดแอนนี่แ
เขา บดไว้เขา
เออทำเป็น
บดใส่ตารางเมตรวัด
ค่ติด
ใช้ <chuckles>
กันเนาะว่า
กลอน
ขีดเท่าไหร่ปากออกเท่าไหร่
แค่ติดกลอนเนาะ
จ้ะ
ครับ
มีช่างตั้ง3 ถึง 4 คน
บุบุไปก่อน
<chuckles>
ประสบการณ์
โอ้โห
บุบุไปก่อน
ไม่น่าเชื่อ
เขาก็ได้ประสบการณ์ด้วยดิ
ไม่น่าเชื่อเลยช่างเปลืองจังเลย <laughs>
<chuckles> เปลืองเนาะ
เปลืองมาก
แต่ช่างมันเถอะเพราะว่ามันอยู่ในร่ม
แมน นี่
มีเสียงด้วยครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าพลั้งมือนะ
อย่าใจร้อนอย่า
อย่าใจร้อน
โอ้โห
ใจร้อน เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
โอ้โหดูท่าแอดใน
เกินไฟ
อ
การเจาะนะคะ
เกิน
ืม
อืม
โอ
<chuckles>
<laughs> มีคนเชียร์คนลุ้นอยู่
้ โหอย่า
นั่นแหละ
นี่
อย่าขืนนะอย่าขืนกล้องนะ
เลยอย่าเลย
อย่าคืนกล้องนะ
เดี๋ยวเลย
เอาแล้วแอดใน
โอ้เขาเจาะด้วยเขาเจาะ
ใช
เจาะนั่นแห่ละ
ด้วย
เจาะผิดไม่เป็นไรนะ
ทำมาถึงกับมา
เออเดี๋ยวเอาของลง
อืม อืมเอาได้ได้ได้
มองเห็นไหมของแอดไหนเอาไปแล้วใช่ไหม
เอาไปแล้วอ้
แล้ว
อ้าวได้แล้ว
าว
โอ้โหอะไร
เป็นอะไรแล้วนั่น
งานที่สอง มันเข้าไม่ได้มันติดไม้
ไม้ มีไม้
ทำไมมันมีไม้อ่ะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ไม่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 เป็นไรก็เอาอันนั้นแหละเจาะเจาะลงอีก
มีไม้ด้วยเหรอ
พี่แอนงาน
มีไม้อยู่ข้างในโอ้แล้วมันจะ
มีไม้
ที่
ไปยังไง
อยู่
งาน
สอง
ข้างในอีก
เข้าแล้วแอดไหน
จะทำยังไงดี
จะทำยังไงดี
อืม
มันมีไม้อ
มันมีไม้อ่ะพี่แอีน
ก
โอ้โห
พี่นายมันต้องได้ออกอีกผมอันนี้ออกกว้างเยอะ
มันต้องใช้สิวอ่ะ
อืม
อืม
โอ้โห
อันแซะด้านในใช่ไหม
หนีเสือปะจระเข้
ใช่
ใช
เออ
เพราะว่าข้างในมี
่
แมน
ไม้
มันก็ไม่ยากสำหรับ
โอ้ ไม่ยากสำหรับแอดไน
ใช
ในกล่องเครื่องมือมีสิวให้แอนไนไหมอะ
อื่ ม
ลองหาดูสิ
<laughs>
มันเบิดแล้วล่ะ
มีแต่สิวอยู่หน่า
สิว
อ๋อหมายถึงว่าในกล่องนี้มันมีไม้
ใช
ใช
โอ่้ต้องใช้สิวน้องปอน
่
สิว
อืม
มีสิวเยอะ
เอ
ไม่ใช่
ไปเอาสิวน้
้
ไม่ใช่สิว
องปอนมาเลย
ย
สิว
ซิว
ซิว
อ๋อสิว
ไอตัวที่
ซิว
เราต้องทำ
เขาเจาะ
ป๊อกป๊อกป๊อก
ยังไง
ไม้อ่ะ
ป๊อกน่ะนะ
เออ
แอดไนบอกว่าจิ๊บจิ๊บ
แต่สิวนะแอนไนบอกว่าเยอะ
อืม
เยอะ
แยกออกว่ะ
แต่สิวนะไม่มี
ฮะ
แยกออก
คงจะต้องใช้สว่านแล้วล่ะ
เออ
อ่า
เอาแล้วที่นี่
ใช้สว่านแล้วล่ะ
นี่ต้องเสียบไฟแล้วใช่ไหม
นี่ครับมันติดไม้นะครับ
เสียบไฟบ้านใคร แอดชิดเหรอ
ก็ไม้นุ่มไม้นุ่มๆ
ไม่ใช่
นุ่มเหรอ
ไม้มันไม่ได้แข็ง
ไม้เนื้ออ่อน
เขาใส่ เขา
อ๋อไม้นุ่ม
เขาใส่มาตอนไหนอ่ะ
ไม้เนื้ออ่อนไม้เนื้ออ่อน
เขาใส่ตอนข้างในนั่นแหล้ว
ไม้เขาใส่เป็นสำเร็จอยู่แล้ว
ไม่ผมว่า ไอทีมช่างเราน่าจะใส่เข้าไปเพราะยึดตัวเนี้ยเนี่ย
ไม่
เนี่ย
อันนี้เป็นวงกบสำเร็จ
อ้าวเหรอ
ใช่
เขาเป็นวงกบสำเร็จนะ
อ๋อแสดงว่าเขาใส่มา
ใส่
ใส่มา
ตั้งแต่อันนั้น
ไม้มาด้วย
ตั้งแต่นู้นแล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะ เพราะเขาบอกว่าประตูเนี้ยเป็นประตูที่มีวงกบสำเร็จ
อ๋อ
เขารุ่นใหม่น่ะ
ใหม่ล่าสุดเนาะ
อืม
เพราะว่ามันก็ต้องยึดกับเหล็กเนาะ
ใช่ค่ะ เห็นไหมประตูห้องน้ำเห็นไหมเดี๋ยวนี้เขามีแบบนี้เลย
อืม
ครับ
ใช่
อืม
นี่นะคะรอหาสว่านนะคะ
เอาแล้วครับเจองาน
มันเจอไม้นะคะ
ใหญ่แล้วผม
เจองานใหญ่
เจอไม้
เมื่อกี้
คิดว่าจะเจาะ
ก็ต้องเจาะอีก
นึกว่าจะ
แล้ว
นะคะ
เมื่อกี้ว่าจิ๊บจิ๊บแล้วนะ
แล้วได้เลยใช่ไหม
คิดว่าจะเจาะแล้วแบบสบายเลยนะผมที่ไหนได้โอ้โห
อืม
เฮ้ยสิวไปไหนวะไอ
อืม
ตัวนั้นอะ ไอตัวที่เคลียร์
มีไหม
มืดอีกแล้วโทรศัพท์
หัว
มาดูในจะทำยังไง
ค่อย
หวีนะหวีของมันอะ หวีหาย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอารูก่อน
เอารูก่อนเอารูก่อน
นี่รูมันต้องบานถึงตรงนั้น
กรีดรูไปลึกๆหน่อย
ไม่น่าจะกรีดยากๆมันโดนไม้นี่เอง เมื่อกี้ กรีดมันทำไมฝืดๆจริงมันกรีดง่ายอยู่แต่ไปจิ้มโดนไม้
อืม
ดูกันนะว่าจะ ทำได้ไหมนะครับหรือว่าจะต้องหยุดชะงักกลางคัน
ได้
ตรงนี้มัน โอ้โห
โอ้ย
โอ้พอดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้แจ๋วแจ๋ว
อื ม
อืม เห็น
โอ
อ้ืมสุดยอดเลย
ดูช่างนะ โอ
อื้
ยเก่งเก่งเลย้
ม โอ ย
โอ้ดูท่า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 
อืม
<chuckles> มาร์ทมาร์ท
อืม อืม
โอ้โห
อย่าเลย อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
อย่าเลยอย่า
อย่า
มันยัง
เลย
เลย
ปิดอยู่ ปิดรอยอยู่
อืม
นะคะ FC สำหรับคลิปนี้ก็ฝากผลิตภัณฑ์ในช่องแอนแฟมิลี่นะคะขอบคุณ
อืม
FC ที่สนับสนุนสติ๊กเกอร์นะคะ
อ่ะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอ
ก็ฝากช่องเฟิร์นสายรักวาสนาแฟ
ค่ะ
จบไปเพียง
สำหรับ
มิลี่นะคะ
เท่านี้นะ
คลิปนี้ก็ขอจบคลิป
สวัสดีค่ะ
คะ
ลง
แล้วรุ่นต่อ
สวัสดี
แต่เพียงเท่า
ไป
ครับ
นี้นะคะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เจอปัญหาใหญ่นะคะ
ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะอย่าลืมผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Coffee TP Skin ของบริษัทแมงวันนะคะผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ
ในนะคะสวัสดี ค่ะ
ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ